สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่าน วันนี้ก็เป็นวันพฤหัสบดีที่ 3 กรกฎาคมปี 2025 เราไปดูผลฟุตบอลเมื่อวานนี้และโปรแกรมฟุตบอลในเช้าวันนี้กันเลยดีกว่านะครับว่ามีฟุตบอลรายการอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่ผลฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกกันก่อนเลยดีกว่านะครับ เมื่อวานนี้ก็เป็นรอบ16ทีมสุดท้ายนะครับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เอาชนะมอนเตเรไป 2-1 โดยเกมนี้ดอร์ทมุนด์ก็ได้ 2 ประตูจากแซอูกิลาซี่ในนาทีที่ 14 และ 24 ส่วนมอนเตเรก็ได้ 1 ประตูจากเกอร์มันเบอร์เตลาเม่ในนาทีที่ 48 ก็ทำให้ดอร์ทมุนด์ได้ผ่านเข้ารอบ 8 ทีมสุดท้ายไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สรุปแล้วฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกในรอบ 8 ทีมสุดท้ายนะครับ พัลไมรัสจะพบกับเชลซี ฟลูมิเนเซ่จะพบกับอัลฮิลาล ปารีสแซงต์แชร์แมงจะพบกับบาเยิร์นมิวนิกและเรอัลมาดริดจะพบกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับ เราไปดูโปรแกรมฟุตบอลคอนคาเคฟโกลด์คัพกันบ้างนะครับ ในเช้าวันนี้ก็เป็นรอบรองชนะเลิศ เวลา 6 โมงเช้านี้สหรัฐอเมริกาจะพบกับกัวเตมาลา และเวลา 9 โมงเช้านี้เม็กซิโกก็จะพบกับฮอนดูรัส ทั้ง 2 คู่นี้ก็ถ่ายทอดสดทาง YouTube BG Sport นะครับ และนี่ก็คือผลฟุตบอลเมื่อวานนี้และโปรแกรมฟุตบอลในเช้าวันนี้นะครับ สวัสดีครับ